ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะครับ อันนี้ นี่มันเป็นอีกหนึ่งคลิป ที่เราจะมาคุยกันเรื่อง surfskate มีเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นของยี่ห้ออีกอันหนึ่งละก็คือ
decathlon
decathlon นะ ความจริงมันคือยี่ห้อ Oxelo นะ oxelo carve ห้าสี่ศูนย์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียกว่าบอร์ดนกหรือบอร์ด decathlon เพราะว่า
เพราะว่า
เราไปซื้อจาก decathlon Thailand มา แต่อันนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้ซื้อจาก decathlon Thailand หรอก <laughs> เราซื้อจากคนข้างนอกมา แต่ว่าอ่ะพอเราใช้ไปได้สักพักหนึ่งอ่ะปัญหาของอ่า surfskate ที่เป็น บุชชิ่ง แบบ cx4 หรือที่เป็นยางอ่ะส่วนใหญ่เลยก็จะมี เสียง อ๊อดแอดอ๊อดแอดอ๊อดแอดนะคุณผู้หญิงเล่นอย่างคุณก้อยเล่นอาจจะไม่มีเสียงเท่าไหร่ แต่ว่า
เพราะน้ำหนักน้อยเหรอ
ใช่แต่ว่าเสียงของอ่ะผมเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ อันนี้เป็นทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย ถ้าคลิปก่อนหน้านี้เราถ่ายไปแล้วหนึ่งอันก็คือเป็นของ sixty six ซึ่งเป็นแค่ล้อหลังอันเดียว แต่ว่าเราก็ใช้หลักการแก้เหมือนเดิมนั่นแหละก็คือเราจะใช้ไอ้ตัว จารบีขาวเนาะในการแก้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเสียงมันก่อนนะ เมื่อกี้โยกมาให้ฟังแล้ว แต่อันนี้เป็นอีกเสียงหนึ่งที่เวลาเราเล่น อันนี้พยายามก้มให้ไมค์มันได้ยินเสียง ว้าย
อืม จะได้ยินประมาณนี้แหละ
เออแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไมค์หรือเปล่านะ อ่ะแต่ว่า เราโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเดิม ของเราโดยการ แกะนะ แกะแล้วก็ ใช้จารบี เขาเรียกจารบีขาวนะความจริงมันก็คือใส อ่ะถ่ายรูป นี่ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ Super Lube อันนี้เป็นจารบีเกรดใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมนะ ที่บริษัทเขาก็มีใช้เหมือนกัน ถ้าเป็น บางเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสามารถซื้อใน Shopee ได้ราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท เนาะดูไว้อันนี้ยี่ห้อนี้ อ่า
เดี๋ยวยืนนิ่งๆก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่า
แซบอ่า
อ่า โอเค เราก็จะ แกะกันเลยครับ เดี๋ยว อันนี้มันใช้อันเดียวกันไหมเนี่ย ได้เลย
ได้เขาใช้เบอร์นี้แหละ
เออ
อืม มันอันใหม่ยังไม่เคยขัดไง
ไม่ก็คือ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ skate tool ตัวเนี้ย มันแถมมาจากของไอ้ตัวนี้เลยนะ บอร์ดนกนี่เลยนะ <laughs> ถ้ามันใช้ไม่ได้นี่คือ งงเลย
ไม่มันใหม่อยู่ไง
อ๋อ ก็คือมันไม่เคยคายอะนะ
ใช่
อ่า
ไงมันก็ได้แล้วไง
อ่า ใช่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  กดมือขวานะครับ หมุนทางขวา ให้หมุนย้อนย้อนเข็มนาฬิกาแล้วมันจะขึ้นออกอย่างนี้ ถ้าขันเข้ากันอย่างนี้เนี่ย เออ อ่าครับ ขออนุญาตวางกับพื้นตรงนี้นะครับ พื้นอาจจะสกปรกหน่อย
อ๋อนี่เป็นสีดำอยู่แล้วเหรอ
สกรู แล้วก็อันนี้ก็คือแหวนรอง
อืม
แหวนรองสกรู แล้วก็พออันนี้เราก็ดึงออกมา
แล้วมันมีบุชชิ่งสีดำอันนี้
อ่าอันนี้จะเป็น บุชชิ่ง สีดำ นี่ครับ อืม บุชชิ่ง ก็คือยางนะครับ ตัวนี้ เออ ถ้าเราเล่นบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะพังหรือ บุชชิ่ง มันแตกได้ ถ้าสมมุติว่าน้ำหนักเราเกินกว่ากำหนดที่เขากำหนดไว้ แต่ว่ามันมี บุชชิ่ง อันนี้แล้ว อ่ะ บอร์ดนกนี่ค่อนข้างดีนะ เห็นเลย ว่ามีจาระบีตรงเขาเรียกตรงนี้น่าจะเป็น pivot เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยมีจาระบีอยู่เลยเนี่ย
อัดมาแล้วเหรอ
เออ ของตัว ของตัว sixty six ยังไม่มีเลยเมื่อกี้อ่ะ อืม โอเค อันนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ยาง อีกอันหนึ่ง ยางทรงกระบอกด้านล่างนะครับ อันนี้ ฟลุปวางอันนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันมีเสียงก็คือตัวนี้แหละ เห็นไหม อันนี้คือแหวนรองอีกอันหนึ่ง แต่แหวนรองของไอ้ตัว
เอาใส่ไว้ในมือดิจะได้เห็นชัดๆเออ
อ่าของไอ้ตัว บอร์ดนกนี่จะเป็นแบบโค้งขึ้นนะ
อืม
เป็นเหมือนขอบจานขึ้นมา เนี่ย ที่มันมีเสียงก็คือที่บอกแล้วก็คือมันจะชนกับตัวเนี้ย เนี่ยมันจะมีเสียง โก๊กแก๊กโก๊กแก๊กโก๊กแก๊กตัวนี้แหละ นี่ แก้ครับ จาระบี ไดลูป ซูเปอร์ลูป งาน Dirty Job Dirty Job นะครับ ก็ ทาเยอะมันก็จะเยิ้มนะครับ เวลา เราไป เอารถไปตากแดด ถ้าเอาบอร์ดไว้หลังรถอ่ะ อืม เดี๋ยวพอทาเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ ไว้ที่เดิมอย่างเงี้ย ใส่ไว้ที่เดิมของมัน นะครับ คือคิดว่าปัญหามันมาจากไอ้ตัวตัวขูดตัวนี้แหละ เราก็เลยทามันเยอะๆหน่อย แต่ว่า บอร์ดนกนี่ดีนะ บอกเลยว่ามันมีจารีมาให้ โห ปกติ คือแกะบอร์ด sixty six เมื่อกี้ ราคา ห้าพัน กว่าบาทอะ น้ำมันไม่เยิ้มเลย อันนี้เยิ้มเลย เออครับ ตัวนี้นะ คราวนี้ก็ยาง ความลื่นนะครับ นี่แล้วก็ใส่ในกรวยของมัน อย่างนี้นะครับ เราเป็นเซิร์ฟสเก็ตบูทอนนะแต่เฮ้ย <laughs> ไปเล่นกับที่มีฝุ่นมีอะไรเรา
มันมีตราอะไรด้วยเมื่อกี้ มันมีบาร์โค้ดเหรอ
มีบาร์โค้ดของมันตั้งแต่
อ๋อ
ไอ้นี่แหละ
ตัวนี้ก็มีอะไรไม่รู้
คลิปแกะแล้วอืม นี่แหละ Dirty Job โอ้ อันนี้จุดหมุน ของไอ้ตัวทัก เขาเรียกว่าไพวอตนะ บอกเลย ใช้จนบอร์ดพัง เดี๋ยวทำเสร็จก็ ต้องไปคลีนหน่อยนะ เพราะว่า จาระบีมันดูสกปรกบอร์ดมากเลย
อีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้ว
เอาครีมมา
อีกแล้ว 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 นี่ก็ทามาหน่อยนะ โอเค อ่า ใช่หรือ
หัวนี้นะคะที่คุณใช้แกะค่ะ แต่คุณใช้กดถูกไหมไหมคะ คุณต้องหมุน
น่าจะใช่นะ ก็นี่กดมือขวาเนี่ย กดของไมโคร
เรามีเพื่อนเล่นอยู่ข้างๆ
เพราะแต่ว่าของไอ้ตัวเนี้ยมันจะชนว่ะ สเก็ตทู
ไม่ใช่ของมันหรือเปล่า ก็ของมันมันแถมมาใช่ไหม
เออมันแถมมาเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่า อืมมันจะเนี่ยมันจะ ชนตรงนี้หน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้สเก็ตทูได้ อืม
เล่นหรือเปล่าไม่ใช่ฉันเล่นเล่นไป
อืม แน่นแน่นแน่นเดี๋ยวไปเช็ดฝุ่นหน่อย
ล้อหลุด โอเค
อ่ะ
เราทำอีกข้างหนึ่งเร็วๆ
พอเพื่อนๆจะได้ไปเสียเวลานะ คือดีไซน์ล้อหน้าล้อหลังอะส่วนประกอบของ part อะของพวก part ต่างๆเหมือนกันหมด เนี่ย มีสกรู มีแหวนรองเฮ้ย แต่นี่เฮ้ยเลย นี่มีนี่อีกชั้นหนึ่ง
อันนั้นมันหายไปไหนแล้วอันนั้นนะ
ไม่ มันไม่มีตั้งแต่แรก
ไม่บอก
นี่ อันนี้ของบอร์ดนกมีนี่อีกชั้นหนึ่ง เป็นแหวนรองอีกชั้นหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงดีไซน์มาเป็นอย่างนี้
อุ๊ย
บอกกันเลย มันไม่หายแน่นอน มันไม่หาย ใคร ดูในวิดีโอเพื่อนๆบอกว่ามันหายไหม บ้าบอมันจะหายได้ อยู่ด้วยกันตรงนี้ เออ นี่ เนี่ยเวลาเราถอดเราก็พยายามจะเรียงไว้นะเพราะเรียงไว้มันจะง่ายต่อการเรามาประกอบไง เนี่ย นี่มันมีความสึกเหมือนกันนะเนี่ยของเธอเนี่ย บุชชิ่งเธอเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก้อย
อืม
เออ อีกหน่อย
แป๊บนึง
นี่วงแหวน อย่างบอกครับวงแหวนจะมี ด้านที่เขาบอกว่า ด้านเรียบเนาะ แล้วก็ด้านมน ด้านเรียบนี่คือให้หันให้หันขึ้น ให้หันเข้าหาไอ้ตัว บุชชิ่งแบบนี้นะ บุชชิ่งยางส่วนด้านมนก็คือเอาวางไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้เห็นไหม จะเห็นรอยขูดขึ้นมาของการเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันขูดเนี่ยแสดงว่า ไอ้ตัววงแหวนเนี่ยมันขยับได้ ใช่ไหมมันเสียดสีมันขยับได้ เพราะฉะนั้นการขยับอ่ะมันก็เลยทำให้เกิด เสียงออดแอดออดแอด
ออดแอดออดแอด
ดึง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 
โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
คุณเท่งพี่เท่งไม่ว่าหรอก เราก็ทาตรงนี้ อัดจารบีไป เออ นี่นะครับ ส่วนไพวอตเหมือนเดิมครับของไอตัว ล้อของบอร์ดนกเนี่ยมันมีให้อยู่แล้ว เนาะ นี่ครับกรุ๊ป กรุ๊ป อืม มันไม่แกะยากเลยครับไอตัวนี้บอกเลย ผมแกะครั้งแรกนะอันนี้ไม่ได้ไปดูคลิปคนอื่นด้วยอ่ะ สิ่งอื่นที่เห็นเพิ่มเติมจากไอ้ของบอร์ดนก ดีไซน์แหวนรองด้านหน้าจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่าด้านหลังจะเป็นกรวยเห็นไหม
อืม
เพื่อนๆ เห็นไหมว่าการถอดอาจจะมีความเราต้องประกบอย่างนี้ก่อนเนี่ยประกบอย่างนี้
อืม
แล้วก็ใส่
อืม
แล้วเนี่ยมันถึงจะใส่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ที่มันงอกแงกงอกแงกอยู่มันติดวงแหวน
อืม
อืม อ่ะ มีทริคเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย ทริคก็คือเรียนรู้ไปพร้อมกันนี่แหละ
แต่ละดีไซน์มันอาจจะออกแบบไม่เหมือนกันเนอะ
เออแต่ว่าบุชชิ่งของไอตัว เหมือนกันนะของไอตัว ไอเนี่ย sixty six เราเนี่ย อย่าลืมนะครับ sixty six เราก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับในการแกะ แต่ sixty six แกะง่ายกว่า มือมันมันนี่แหละ
เอาละคราวนี้ เอาละครับเอาละครับอือหืออือหือ
แล้วกล้องตามไปนะ เออ แต่อันนี้ไม่มีด้านนะ ด้านมนด้านเรียบไม่มีนะ อืม เหมือนกัน การที่ลองวงแหวนอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ถ้า ถ้าไม่มีวงแหวนตัวเนี้ย มันจะขันลึกไปแล้วก็มันอาจจะแน่น เข้าใจใช่ไหม
อืม ก็เลยทำเสริมขึ้นมา
อืม ก็ไม่ให้เราขันลึกไปกว่านี้ละ
อืม
ได้หมดแหละถ้ามันเข้าแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนอ่ะ เราค่อยมาปรับกันได้อีก
ไม่น่าเลือกไอ้นี่สีขาวเลยนะ มันดูเลอะเทอะมากเลย
ทำไมอ่ะ
ก็มันเลอะเทอะตัวเด็ก
อันไหนสีขาว
ไอ้ที่เครื่องมือแกะ
<laughs> มันต้องยอมแล้วแหละ
มันต้องเป็นสีดำนะ
ไม่ความจริงมันมี มันมีแถมมาทุกตัวแหละ แต่ว่าเราเอามาแค่ตัวเดียว ยอมสูญเสียมันไป อ่า เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดูหน้าเขาสิ ดูหน้าเขา โห ตากล้องไม่ดูอะไรเลย
ตากล้องเหนื่อยแล้ว
ถ่ายตามอารมณ์จริง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายว่าเสียงมันหายไหม นะ นะ
เก็บอุปกรณ์ใส่กล่องไปก่อนได้ไหม
อืม อ่ะ เบื้องต้นเรามาลองเสียงออดแอดกันนะครับ นี่
เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย ไม่มีจริงๆด้วย อืม
ไม่มีเสียงเลย
อืม
เล่นใกล้ๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นราวไหม
หืม จะเล่นเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคิดว่าหายไหมล่ะ หายสิเนี่ย เห็นไหมนะ ไม่มีเสียงแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนด้วยนะครับ วันนี้
สำหรับวันนี้
ผมสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย